โอเคไหม เป็นอีกนานนะแต่สบายใจครับหน่วยกิตละ800คงที่ครับไม่ว่ายางจะขึ้นยางจะลงพูดนะ800คงที่เข้าใจเปล่า เสถียรภาพ
หน่วยกิตก็800ลงทะเบียนใหม่ก็
โอเคไหมนี่คือสัจธรรมนะลูกศิษย์นะ
ถ้าตกลง
ก็ฝาก
ลงใหม่
อ่ะสามข้อนะกลับมา ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายโอเคไหม ส่วนอาจารย์ท่านอื่นท่านเรียนมาหลายวิชาแล้วท่านก็จะรู้ว่าเขาชอบกินกาแฟแบบไหนนะผมกาแฟโบราณนะ ในห้องเรียนแล้วก็ชงกาแฟให้ถูกปากเขาแต่สนามกลางเราก็ควรจะตอบกลางๆแล้วก็ค้นคว้าต่อเนี่ยคือโลกของวิชาการ โอเคนะผมยอมเสียเวลานะเดี๋ยวค่อยเบรกนะทีนี้เรา สามอย่าง ที่ควรได้ ตะกี้สามข้อนี้สามอย่าง อย่างที่หนึ่งจดไปก็คือ เรียนอะไรก็เข้าใจบ้างหนึ่งเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเคยซ้ำไปแล้วเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง สอง จำให้ได้ จำให้ได้ แต่เล็บระวัง ความจำกับวิธีจำเป็นคนละเรื่องกันนี่คือข้อตกลง จำให้ได้แล้วก็ระวังนะความจำกับวิธีจำเนี่ยเป็นคนละเรื่องกัน อันที่สามก็ สอบครั้งเดียวผ่านน่าจะดีกว่าหลายครั้งผ่านวงเล็บถ้าไม่จำเป็น ถูกต้องไหมสอบครั้งเดียวผ่านน่าจะดีกว่าหลายครั้งผ่าน เว้นแต่จำเป็นนะผม บอกอาจารย์ ท่านดูอันแรกเรียนอะไรก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอันนี้ให้กำลังใจลูกศิษย์ทุกคนทุกรุ่นนะว่า ลูกศิษย์เรียนหนังสือได้เหมือนคนอื่นๆไม่ได้ผิดปกติอายุไม่สำคัญเพศก็ไม่สำคัญลูกศิษย์เรียนได้หมด เพราะเป็นอย่างนี้แหละเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างทุกคนทุกวิชา แต่สังเกตนะ เปอร์เซ็นต์หรือสัดส่วนที่เราเข้าใจกับไม่เข้าใจในลูกศิษย์แต่ละคนไม่เท่ากัน ยอมรับไหมไม่เท่ากันเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ต้องบอกใคร ทีนี้ผมจะบอกลูกศิษย์เสมอว่า นับจากนี้ไปเวลาอ่านหนังสือถ้าหนังสือเล่มนั้นมีสารบัญช่วยอ่านสารบัญก่อนได้ไหม เพราะสารบัญคือเรื่องย่อ เขาจะเขียนจากง่ายไปหายากเราจะเห็นภาพวิชานั้นว่าเป็นสัตว์โลกที่เรารักเป็นช้างเป็นหมีแพนด้าหรือเป็นวัวชน สารบัญอ่านด้วยเขาจะเขียนจากง่ายไปยาก คือจากเรื่องคือเท่ากับบทที่หนึ่งก็จะง่ายไปหาบทยาก เรื่องก็คือบท เราดูเข้าไปในเรื่องก็จะมีหัวข้อใหญ่ก็คือตอนใหญ่ แล้วก็มีหัวข้อย่อยคือตอนย่อยพูดง่ายเรื่องใหญ่ย่อยแล้วก็ตามด้วยตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ตามไม่ทันขาดเรียนตรงไหนจุดใดก็อยู่ที่จุดนั้นข้อสอบมาป้วนเปี้ยนบทที่เท่าไหร่ หัวข้อใหญ่หัวข้อย่อยเราจะรู้ความถี่แล้วเข้าใจว่าน้ำหนักของอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยเข้าใจตรงกันไหมเนี่ยเข้าใจไหม แล้วเราซ้อมรบเราก็จะมีความแม่นยำจริงไหมไอ้ที่เราคิดว่าไม่สำคัญอาจารย์บอกสำคัญพอออกข้อสอบเราจะโอ้อย่างนี้แหละคนสอนเขาบอกสำคัญต้องรู้ เข้าใจอ่ะอ่านสารบัญนะ หนังสือดีๆอ่านสารบัญแล้วก็ เหมือนท่านดูละครทีวีอ่ะเราอ่านสารบัญเรื่องย่อปั๊บเรารู้เลยใครเป็นพระเอกนางเอกใครเป็นตัวโกงใช่ไหม เนี่ย ฝึกซะ ทีนี้อันที่สองนี่สำคัญรู้สึกว่าความจำกับวิธีจำต้องคุยกันก่อนนะเป็นคนละเรื่องนะ ความจำลูกศิษย์ใกล้เคียงกัน บทจะลืมลืมเหมือนกันบทจะจำก็จำเหมือนกัน ไม่ต่างกัน แต่ต้องยอมรับนะในกลุ่มที่ความจำใกล้เคียงกันก็ต้องมีหัวแถวปลายแถวและกลางแถวจริงไหม บางคนก็อยู่กลุ่มแมนยูแมนซิเชลซีถูกต้องไหม บางคนก็กลางๆบางคนก็รอตกกลุ่มก็มีหัวแถวกลางแถวปลายแถว แต่วิธีจำ คือปัญหาของลูกศิษย์บางคนนะ ท่านไปเลือกวิธีจำที่ไม่เหมาะกับนิสัยใจคอของตัวเอง วิธีจำไม่ได้มีวิธีเดียวคือท่องอย่างเดียวนะไม่ใช่ ท่องเป็นวิธีเพื่อนเก่าเราท่องแล้วจึงจำถูกต้องไหม ท่านยอมรับไหมมีวิธีอื่นที่ช่วยให้คนจำได้ อ้าวเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างความเห็นเป็นเรื่องส่วนตัว ตัวอย่างนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ อ๋อวันนี้เป็นวันรุ่งขึ้นจากหวยออกครับ ใครบ้างต้องท่องชื่อตัวเองจึงจำได้ว่าเราชื่ออะไร มีไหม มีไปลาออกนะ ชื่อยังต้องท่องเลยไปท่องอะไรได้อะ เราจำชื่อเราได้ทุกคนในห้องนี้เพราะอะไรครับ เพราะลูกศิษย์ใช้บ่อยๆทุกวันตามอายุขัยถูกไหม อะไรที่เราใช้บ่อยๆเราก็จะจำได้อ่านบ่อยๆติวกับเพื่อนบ่อยแล้วสำคัญต้องซ้อมเขียนอัตนัยด้วยบ่อยๆเข้าใจเปล่าข้อสอบมันอัตนัยต้องหาตัวอย่างมาดู ไอ้ที่ตกคือเข้าใจต่อหน้าเพื่ออะไรแต่เขียนอัตนัยไม่ได้เข้าใจว่า ต้องซ้อมเขียนอัตนัยดูตัวอย่างไป
ไม่ว่าจะมีเวลาซ้อมเลย
ตกบ่อยๆครั้งสุดท้ายเข้าใจจริงก็จะสอบผ่านเข้าใจไหมตกบ่อยๆก็ดีเหมือนกัน
จะไปจริงนะ
เพราะว่า เห็นไหมบ่อยๆคนหัวสมองดีพอกันคนหนึ่งอ่านครั้งเดียวจำได้ 60% เขาจะอีกคน 60% แต่คือเตรียมมา2 อาทิตย์อ่ะ บ่อยๆ2 อาทิตย์อ่ะถ้ามาแนวโน้มใครจะได้เปรียบอ่ะถูกต้องไหม บ่อยๆนะ ยกเว้นอย่างเดียวนะขี้เกียจบ่อยๆไม่ดี อย่าเอาขี้เกียจบ่อยๆไม่ดี และอีกเหตุการณ์หนึ่งนักจิตวิทยาบอกว่าถ้าเหตุการณ์นั้นมันกระทบจิตใจคนคนนั้นมากๆทั้งเชิงบวกเชิงลบคนนั้นก็จำได้ไม่รู้ลืมเหมือนกันเลยถ้าว่าจริงไหม ไปหาตัวอย่างเราเอง เรียนมา6 วิชาวิชาที่7อายา2อาจารย์ตรวจผิดได้เอมันดีใจไป3 เดือนเลย เราไม่รับ กับการติวให้เพื่อนอะไรมา7 วิชาตกวิชาที่8มันก็เสียใจไป3 เดือนเหมือนกันเลยว่า อันนี้คือมือสมัครเล่นฟันน้ำนมจะเป็นอย่างนี้แหละอินไปตลอดแต่ถ้ามืออาชีพแล้ววิชาใหม่เขาตั้งต้นใหม่เลยนะนี่คือบอลอาชีพเข้าใจไหมต้องลืมมันซะ ไปชื่อไปถามโจเซ่มูรินโญ่เดี๋ยวตอนนี้กองหลังรั่วเข้าใจไหมเข้าใจไหม เนี่ยคือมืออาชีพกับมือสมัครเล่น เราต้องบอกตัวเราเองได้เข้าใจเปล่าครับค่อยๆฝึกไปค่อยๆใครไม่เคยหกล้ม ยามที่เราผิดพลาดผลสอบไม่ได้ดังใจขออย่างเดียวนึกถึงคำอาจารย์ถ้าผมมีความดีนะ ให้บอกตัวเองว่าไอ้ที่เราสอบไม่ผ่านเรื่องนั้นจุดบกพร่องคืออะไรหาจุดบกพร่องให้ได้ ถ้าหาได้เท่ากับเราเรียนรู้แล้วไงเข้าใจเปล่าแต่ถ้าเรามีแต่อารมณ์เสียใจแล้วไม่สนใจจุดบกพร่องเลยก็ไม่ได้เรียนรู้จากการหกล้มครั้งนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ใครไม่เคยหกล้มมา แล้วจากประสบการณ์สถิติลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนกฎหมายคือคนที่เคยสอบตกมาแล้วทั้งนั้นแหละ หรือได้เกรดมาไม่ได้ดังใจ เขาจะมีภูมิคุ้มกัน มีน้อยที่ได้ทุกวิชาผ่านไป มีน้อย ไปดูหัวหน้าสารเนี่ยเคยสอบตกไหม โอ้โห มันตกแล้วมันยิ่งฮึดเลยควิดแต่ขยันเป็นกี่ร้อยเท่าถามคนนั้นถามคนนี้เลยไม่ผิดซ้ำเข้าใจไหม ส่วนประเภทตกแล้ว เลื่อยเปื่อยไปเลยก็อาหารเต่าอาหารปลาไป ไปเลี้ยงเต่าเลี้ยงปลาไปอย่างนี้ก็มีไม่สู้อ่ะเข้าใจเปล่า ก็ฝากไว้นะ ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเอง ตัวนี้ลูกศิษย์บางคนยังไม่ต้องเฝ้าขบวนเสด็จเวลาสอบใช่ไหมก็สอบไม่ได้ ลูกป่วย แฟนต้องไปผ่าตัดก็ต้องไปเฝ้าสมาธิก็ไม่มีอย่างเนี้ยก็ต้องจะ ก็คู่ชีวิตเราอะ เราจะมาสอบเอาเอแล้วทิ้งคู่ชีวิตไม่มีแมวเพื่อนที่ไหนคบกับท่านนะแฟนยังไม่เอาเราเป็นใครวะ นี่แต่ตัวดิถูกต้องไหมเข้าใจไหม เพราะเกรดเป็นเรื่องสมมุติในการสอบครั้งนี้เท่านั้นเข้าใจว่าเราสู้กับข้อจำกัด งานบริษัทยุ่งจะตายมันจะปิดงบอะดูหนังสือไม่เต็มที่ได้ C บวก B ก็เอาแล้วถูกต้องไหม เราสบายสบายเด็ก A มันจะไปไหนอะ A ก็ไปถ่ายหนัง A ไปไหนอะ เข้าใจไหม มันอยู่ที่เรารู้จักคิดนะลูกศิษย์นะเข้าใจหรือเปล่าครับ นะเพราะเราเรียนแค่พื้นฐานนะใช่เปล่าวะ เราไม่ไปโอลิมปิกกฎหมายนี่เขาจะไปชิงเหรียญทองนี่ไหนล่ะ เข้าใจป่ะวิชานี้ไม่ได้วิชาหน้าก็จะเอาคืนแหละ จริงไหม จะคืนอาจารย์มาทั้งหมดก็แล้วกัน ต้องให้กำลังใจลูกศิษย์นะแล้ว ยืนยันนะคนที่สอบตกอายาสอง คือคนที่ตกอย่างมีความสุขคือไม่รู้เรื่องเลยกลับหาสอบ รู้บ้างไม่รู้บ้างก็มีเกณฑ์ตามปกติ แล้วแต่วันนั้นท่านบกพร่องมากหรือน้อยเท่านั้นเองแล้วฝึกทักษะในการเขียนอัตนัยมากน้อยระหว่างกลุ่มติวกันแค่นี้ ประเภทที่มีแต่มาตรามาตรามาตราเนื้อไม่มีเลย คำตอบออกมาตรยายครับมาตรยายมาตรยายมาตรยายคุณก็ตกอ่ะ เข้าใจเปล่า ยกตัวอย่างแล้วไอ้คนบ้าหลักกฎหมายมี3ข้อจะดูแล1ทำผิดถูกต้องไหม2ไม่รู้ผิดชอบเลยไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลย3เป็นโรคจิตบกพร่องโรคจิตจิตทั้ง3ข้อไง4ก็ไม่ต้องรับโทษเลยจริงไหมแค่เนี้ย ไอ้บางคนบอกมาตรา65วรรคแรกและไอ้3ข้อไม่ได้คุณก็เจอมาตรยายของผมอ่ะคุณก็ไม่ผ่านใช่ไหม ไม่ได้เรื่อง สู้ เข้าใจยัง ดูนะ3อย่าง ทีนี้หนังสือที่ควรจะมีในวิชานี้เริ่มเข้าแล้วนะ1ตัวประมวลกฎหมายอาญาครับ ที่ท่านมีในอาญาหนึ่ง เอามาเปิดทุกครั้งที่อาจารย์บอกถามตัวเองดิประมวลกฎหมายคืออะไร ประมวลกฎหมาย
คืออะไร หนังสือ
2หนังสือวิชานี้ที่โครงการ ชวนให้ท่านซื้อของอาจารย์นพพงศ์น่าจะมีแล้วใช้อ่านประกอบหลังจากวันนี้กลับอ่านล่วงหน้ามาโอเคไหม แล้วก็อ่านให้เต็มที่ก่อนสอบครั้งแรกสอบได้ก็ลืมซะ ไปเรียนวิชาอื่นถ้าสอบไม่ได้ก็ต้องกลับมาอ่านอีกนะ แล้วถ้าช่วงที่กำลังเรียนมีเหตุการณ์ของสังคมสื่อพิมพ์สื่อหนังสือพิมพ์มันตรงกับที่ท่านเรียนไปก็เปิดอ่านหนังสือของอาจารย์ได้เปิดอ่านเป็นไกด์ไลน์ อาจารย์จะสอนวิธีอ่านวิธีใช้หนังสือเล่มนี้นะครับให้ว่ายน้ำไปแล้วท่านไปว่ายน้ำต่อแค่นี้เองเข้าใจเปล่า ไม่อ่านก็ไม่เป็นไร หนังสือก็หนาดีพอสมควรเพราะเราคุยกันแล้วว่า ประโยชน์อันที่หนึ่งเวลาหิ้วมากล้ามเนื้อแข็งแรงครับ สองนอนหนุนต่างหมอนได้พอสมควรนะสามสอบผ่านแล้วขายเศษกระดาษราคาดี แต่จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าท่านใช้แผนนี้ในการเรียนหนังสือคือ จะเตรียมการจะขยันไม่จบ ต้องลงมือขยัน เข้าใจไหม รู้จักจะเตรียมการขยันไหม อ้าวคนเราจะมีการกระทำในทางยาวคนนั้นจะต้องคิดตกลงใจจะเตรียมการแล้วก็ลงมือทำจริงไหม ต้องลงมือขยันถ้าจะเตรียมการขยันไม่จบ จะ